ทุกคนรู้สึกเหมือนกันไหมครับว่าเดี๋ยวนี้อากาศมันร้อนขึ้นมากๆ สวัสดีครับกับผมนายศุภกฤต พรหมวิเศษ คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ สิ่งหนึ่งที่ทำให้โลกเราร้อนขึ้นมากๆเนี่ยคือก๊าซเรือนกระจกนั่นเองครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนหรือแม้แต่ทางบ้านเองเนี่ย ก็ยังสงสัยอยู่ว่าเอ้ย ความจริงแล้วก๊าซเรือนกระจกเนี่ยมันคืออะไร วันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังครับ ก๊าซเรือนกระจกเป็นก๊าซที่มีความสามารถในการดักจับความร้อนแต่ทุกคนสงสัยว่าเอ้ย แล้ว ดักจับความร้อนมันไม่ดีเหรอ มันดีครับ ถ้าหากอยู่ในปริมาณที่พอดี แต่หากมันมีมากไปเนี่ย เหมือนเปรียบเทียบอย่างเช่น เรือนกระจกตั้งอยู่กลางแดดตามชื่อเลยครับคุณเข้าไปยืนอยู่ในเรือนกระจก ได้รับแสงอาทิตย์จ้าๆเข้าไปเนี่ยแน่นอนคุณจะได้รับความร้อนเข้าไปถึงที่ตัว แต่ความร้อนนั้นไม่สามารถออกจากเรือนกระจกนั้นได้ นั่นคือที่มาของก๊าซเรือนกระจกนั่นเอง มันสามารถกักเก็บไว้แต่ไม่สามารถปล่อยออกไปได้อ้าวแล้วก๊าซเรือนกระจก มันมาจากไหนบ้าง ผมเชื่อว่าหลายๆคนในที่นี้รู้แต่ผมจะอธิบายอีกรอบแล้วกันว่าก๊าซเรือนกระจกมาจากไหนบ้างอย่างแรกหลักๆเลยคือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งมาจากการเผาไหม้ไม่ว่าจะเป็นการขับรถมอเตอร์ไซค์การขับรถยนต์หรือแม้แต่การนั่งรถเมล์ มาจากการเผาขยะต่างๆนานาซึ่ง แค่การขับรถอย่างเดียวเนี่ยคิดถึงคิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ต่อมา การปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั่วไปในทุกในครัวเรือนเนี่ย ก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะครับเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรับอากาศหรือแม้แต่ตู้เย็นของเรา และอีกอย่างที่สำคัญมากๆและมี น้ำหนักเยอะมากๆในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนั่นก็คือการย่อยสลายของเอ่อสารอินทรีย์ต่างๆกับข้าวที่คุณกินเหลือเกิดการหมักหมมขึ้นเนี่ย ก็สามารถปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ซึ่งรวมๆกันเนี่ยกลับมามองดูเนี่ย ทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเพราะฉะนั้น เราเองเนี่ยแต่ละคนก็ปล่อยก๊าซเรือนกระจกกันเยอะมากๆเลยในแต่ละวันถูกไหมครับ อ้าว แล้วทีนี้ก๊าซเรือนกระจกเนี่ยมันส่งผลยังไงต่อโลกเราบ้าง ผมบอกเลยครับว่าก๊าซเรือนกระจกเนี่ยส่งผลเยอะมากๆต่อโลกเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสภาพสภาพอากาศที่มันรุนแรงขึ้นเกิดภัยแล้งน้ำท่วมหรือแม้กระทั่งเกิดพายุไซโคลน อ่า เมื่อโลกมันร้อนขึ้นเนี่ยต่อไปก็คือน้ำแข็งที่ขั้วโลกก็จะละลายอย่างที่ทุกคนทราบนั่นแหละครับ พอละลายแล้วแน่นอนน้ำทะเลก็หนุนสูงขึ้น อาจจะมากัดเซาะชายฝั่งหรือแม้แต่กรุงเทพที่เราอยู่เองเนี่ย อาจจะมีการ น้ำมันจะหนุนสูงขึ้นจนมาท่วมบ้านเรือนของเราได้นั่นเอง อ่า ต่อไปที่สำคัญอีกอย่างก็คือการ ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศของเรา สัตว์ทั้งหลายเนี่ย แน่นอนครับ สัตว์บางชนิด ตัวเล็กตัวใหญ่ สภาพการปรับตัวอาจจะไม่เท่ากัน อาจจะปรับตัวได้ไม่ดีเหมือนเรา เราสามารถปรับตัวได้ร้อนก็แค่เข้าห้องแอร์ แต่สัตว์พวกนั้นเข้าไม่ได้ นั่นหมายความว่าการดำเนินชีวิตปกติของสัตว์พวกนั้นก็จะแย่ลงและร้ายแรงที่สุดอาจจะทำให้สัตว์พวกนั้นสูญพันธุ์ได้เลยนะครับ แล้วทีนี้รู้แล้วว่า อ้าว ผลกระทบ อ้าว เรารู้ผลกระทบแล้ว ต่อไปเราจะแก้ไขมันยังไงได้บ้าง แน่นอนครับ ณ ตอนนี้ก๊าซเรือนกระจกเพิ่มขึ้นทุกๆวัน และเพิ่มขึ้นมาเยอะจนเกินจะรับไหวแล้ว แต่ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ต้องป้องกันมัน เราควรจะป้องกันมัน ณ ตอนนี้ วิธีการช่วยกันในการลดก๊าซเรือนกระจกไม่ให้มันมีภาคมากเพิ่มขึ้น มากเพิ่มขึ้นไปมากกว่านี้ อย่างแรกเลยคือช่วยกันลดใช้รถยนต์ที่เป็นเครื่องสันดาปนั่นเอง อาจจะหันมาใช้การใช้รถไฮบริดหรือแม้แต่การใช้รถไฟฟ้าที่สามารถลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ถึง สอง เท่า หรือดีที่สุดก็คือการเดินทางโดยใช้รถสาธารณะหรือแม้แต่รถไฟฟ้านั่นเอง ผมเชื่อว่าหลายๆคนในที่นี้อาจจะมีแนวทางในการใช้ชีวิตที่ต่างกัน มีแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ไม่เหมือนกัน แต่ยังไงผมก็อยากให้ทุกคนหันมามองจุดเล็กๆจุดนี้ว่าอาจจะช่วยโลกเราไม่มากก็น้อยในการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศไม่ให้ร้อนไปมากกว่านี้แล้ว ช่วยกันเถอะครับ คนละนิดคนละหน่อยรวมกันก็จะช่วยโลกนี้ได้ ขอบคุณมากครับ